สวัสดีครับทุกคนพบกับสวนเกษตรครูนิคมชมสวนเอเดนสองกำแพงเพชรนะครับ วันนี้จะมาแบ่งปันนะครับเรื่องที่ผมทำไว้ก็คือการตอนไผ่นะครับ การตอนไผ่เนี่ยเป็นการขยายพันธุ์แบบหนึ่งนะครับ ซึ่งจะได้จำนวนมากขึ้นนะครับ นี่ก็คือการตอนไผ่นะครับที่ผมกำลังจะเรียนรู้นะครับ แล้วก็จะแบ่งปันกับทุกคนนะครับ ก็คือผมใช้ขุยมะพร้าวนะครับ ใส่ถุงขนาดสี่คูณหกนิ้วนะครับ แล้วก็หมักเอาไว้ประมาณหนึ่งคืนนะครับ แล้วก็มาทำแบบนี้นะครับแต่ผมหมักไว้มากกว่านั้นนะครับ เพราะกว่าจะมาที่นี่ก็ประมาณสักหนึ่งสัปดาห์ได้นะครับ พอเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็มามัดแบบนี้นะครับ ผมใช้มีดนะครับ ถากเอากิ่งตรงนี้ครับ ออกมานิดนึงนะครับ เพราะผมลองทดสอบอ่าลองทดลองไปอันหนึ่งเนี่ยลองไม่ถากเนี่ยปรากฏว่ารากไม่ขึ้นครับ ก็เลยลองทำแบบนี้ดูครับก็ลองดูว่ามันจะขึ้นไหมนะครับ ก็สำหรับใครที่เคยมีประสบการณ์ในการทำแบบนี้นะครับ ก็ช่วยแชร์ช่วยแนะนำด้วยนะครับเผื่อผมจะทำผิดทำถูกแบบไหนก็จะได้ลองแก้ไขกันต่อไปนะครับนี่ครับ ผมก็ลองทำดูนะครับ ก็ได้ประมาณสัก ห้าสิบหกสิบ กิ่งนะครับ ก็ลองดูว่ามันจะติดไหม ถ้าติดก็โอเควิธีนี้สำเร็จนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ สวัสดีครับ